เอาโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Craftman หรืออีกเกมของมันก็คือ Minecraft เวอร์ชันฟรี นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาพาทัวร์เครื่องบินลำหนึ่งที่มันได้สร้างประวัติศาสตร์โลกเอาไว้ นั่นมันมีชื่อว่าเครื่องบิน B29 Super Fortress นั่นเองครับผม ไอ้ลำนี้มันผมสร้างมา3 ชั่วโมงนะ3 ชั่วโมงที่ผมสร้างมา ไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าลำมันจะใหญ่แล้วผมได้ทำการสร้างรันเวย์มันเอาไว้ เพื่อเอามาจอดไอ้เครื่องบินลำนี้โคตรกว้างอ่ะ โอเค เรามาพาทัวร์แต่ละส่วนของมันกันเลยดีกว่าครับ แถวนี้ส่วนปีก โอเคนี่คือส่วนปีกของผมที่ผมสร้างเอาไว้ มีลูกมีใบพัด ปีก ค่อนข้างที่จะแบบ มันปีกมันใหญ่อะปีกใหญ่ก็มีเครื่องยนต์ทั้งหมด4เครื่องยนต์ด้วยกัน Boeing Super Fortress และผมก็มาดูท้ายปีกกันดีกว่า นี่คือท้ายปีก เนี่ยท้ายปีกเรามาดูใต้ท้องมาเลยดีกว่าครับ ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นที่ปล่อยระเบิดครับเนี่ยที่ปล่อยระเบิดของมัน อันนี้ก็ล้อแถวล้อมัน แถวล้อมันครับก็มีแค่นี้แหละแถวล้อมัน ไม่มีมาก คลิปนี้ก็น่าจะเป็นแบบคลิปสั้นๆไม่ได้ยาวอะไรมากเพราะผมแค่มารีวิวเครื่องบินที่ผมสร้างขึ้นมากับมือเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไป นี่ก็หน้ากระจก ห้องคนขับ โอเคห้องคนขับ ตรงนี้ก็ มันเป็นคนเล็งระเบิดครับเนี่ย คนเล็งระเบิด แล้วก็ ไปห้องต่อไปห้องที่บรรทุกระเบิดมานั่นเอง ก่อนนะครับผมขอเติมแต่งนิดนึง นี่ มันคือระเบิดที่บรรทุกมาบ้านหนึ่งฝั่งไฟแบบแม่งโคตรมืดเลย โอเค นี่คือระเบิดลูกแรกที่บรรทุกมา และนี่ก็คือห้องบรรทุกระเบิดห้องที่2นั่นเอง นี่ และนี่ ก็คือ ห้องสุดท้ายที่แม่งโคตรโล่งไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยดีกว่า ตรงนี้ก็ถ้าทุบไป ก็มัน ไม่ทุบดีกว่า อันนี้ นี่คือภายในของมัน Boeing Super Fortress นี่ห้องคนขับ เดี๋ยวนะ B29 Super Fortress ก็เป็นประมาณนี้ ก็มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากหรอก แต่มันกว้างจัดอะ มันเป่งกินพื้นที่เยอะ บินไปแม่งชนตรงจะไปชนตรงนี้ป่ะก็ไม่รู้เนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยรันวีที่สร้างคิดว่ามันไม่น่าจะใช้ได้จริงถ้าจะเอารันวีที่สามารถใช้แบบ สามารถ landing ไอ้เครื่องบินลำนี้ได้ มันต้องยาวแบบ ต้องยาวประมาณนี้เลยซึ่ง ขี้เกียจเคลียร์พื้นที่ฮะแหละผมขี้เกียจเคลียร์พื้นที่ ขี้เกียจเคลียร์พื้นที่จัดอันนี้ก็เป็นที่ปุ่ม ระเบิดเล่นๆเฮ้ยตัวฉันจริงๆเป็นอย่างนี้ขอตกแต่งเติมแต่งอะไรหน่อยแล้วกัน นี่ นี่ก็คือทั้งหมดของ เครื่องบิน B29 Super Fortress ไอป้อมปืนที่มันบินได้ ป้อมปืนลอยฟ้านั่นเองครับ แต่งอะไรนิดหน่อย โอเคนี่ B29 Super Fortress yes เราเลยกัน ถ้าเดินจากไปอีกฝั่งหนึ่ง วิ่งไปปีกอีกฝั่งหนึ่งมันใช้เวลานานไหม มาดูกันครับ โอ้ไม่ และนี่ก็คือทั้งหมดของไอเครื่องบิน B29 Super Fortress นั่นเองครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบเครื่องบินลำนี้เพราะคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย